เมสุเอตัมมังคลมุตตมังโพจังเกตาเตเวสยเตชะตังอภินันติตวาโรธาโพเจสุตังคะเนเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทาเอระธาธรรมราชาเปยันเจนะปิเปริโตโยตาเทเรนะรันเยวะปนาเปตวานะสาธาราสามโมติตวาจา ตา สามโห ทาเสทานะโสเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทาโส เทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนะสัทธาโส เทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภา เวนะสัทธา โส ติภ วันตุเต
พอประมาณนะ วันนี้ เราท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ อันเป็นหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลอุทิศ ทักษิณานุปทานกิจ แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตรเป็นการสมควรแก่เวลา ด้วยสภาวะ แห่งธรรมทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายที่ปกป้องคุ้มครองณมณฑลศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เป็นที่ประจักษ์แล้วเป็นที่อนุโมทนาแล้ว ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะได้อัญเชิญพระปริตรในบางส่วน นะซึ่งเป็นพระปริตรอันเป็นบทสำคัญแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความจงรักภักดี ของพวกเราท่านทั้งหลาย ที่มีต่อองค์พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 และได้บำเพ็ญตน บำเพ็ญบารมี บำเพ็ญสัจธรรม อันให้รู้แล้วแก่ความสว่างทั้งปวง มีความกตัญญูกตเวทีเป็นต้น ความกตัญญูกตเวทีที่เราท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกันบำเพ็ญนี้แล้วจะเป็นมรรคานำพา ความเจริญรุ่งเรือง ความสมบูรณ์แก่อัตภาพแห่งธรรมทั้งปวงที่เราท่านทั้งหลาย ได้ประพฤติได้ปฏิบัติกันมาพอสมควร ถึงแม้ว่าการ เจริญพระพุทธมนต์ในวาระนี้ ด้วยเหตุปัจจัยหลายๆประการ แต่ในระยะ โครงการของเรานั้น การเจริญพระพุทธมนต์นั้นเราจะใช้เวลาชั่วโมงกว่าแล้วก็เจริญสมถะวิปัสสนากัน นะแต่วันนี้นะเขาให้แค่นี้นะก็ขอในช่วงต่อไปก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้นะตั้งจิตนะภาวนานะเป็นสมาธิสัก3 นาทีนะสัก3 นาทีถวายเป็นพระราชกุศลและก็เป็นมงคลแก่พวกเราท่านทั้งหลายสืบต่อไป ครับสมควรแก่เวลา แล้วขอทุกท่านนั้นได้จะร่วมกันแผ่เมตตานะก่อนจะกราบลาพระรัตนตรัยนะ สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้แก่กันและกันเลย อันยาปัจจาโหนตุ จงมีสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้บาดเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อันนี้ข้าโหนตุ จงมีสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ ความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทนสาธุสาธุสาธุขออนุโมทนา ด้วยพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพสังฆานุภาพอีกทั้งเทวตานุภาพทั้งปวง ที่อยู่ในมณฑลพิธีแห่งนี้ ขออัญเชิญบุญบารมีขององค์พระศรีอริยเมตไตร องค์หลวงพ่อโตพระพุทธรูปปางประทับยืนทรงบาทที่สูงใหญ่และศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดอินทรีหารแห่งนี้ บุญบารมีของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสีพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บุญบารมีของหลวงปู่ภูผู้มีอายุยืนถึง104 ปีเป็นผู้ไม่มีโรคภัย อดีตเจ้าวาดวัดอินทรีหารทุกรูปทุกนามพร้อมทั้งบุญบารมีของท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญแล้วนี้จงโปรดประทานพรให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญสิทธิกิจจังแม้กิจอันใดที่ท่านทั้งหลายได้ประกอบดีแล้วขอให้กิจทั้งปวงนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป สิทธิกัมมังกรรมอันใดที่ท่านทั้งหลายได้ประพฤติดีแล้วปฏิบัติดีแล้วขอกรรมนั้นส่งผลและสนับสนุนให้ดวงชะตาชีวิตของท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุด้วยวรรณะด้วยสุขะด้วยพละพร้อมปฏิภาณธนสารสมบัติอีกทั้งเป็นผู้นิราศทุกข์นิราศโศกนิราศโรคนิราศภัยด้วยพระปริตรทั้งปวงที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ ร่วมกันสาธยายที่ครั้งนี้ สิทธิราโภจโยนิจจังแม้ราบใดอันประเสริฐกอบด้วยโภคสมบัติมนุษย์สมบัติธรรมสมบัติและสุขภาพสมบัติแล้วไซ ขออัญเชิญพรทั้งหลาย ความเป็นมงคลทั้งหลาย ความสวัสดี จงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกประการ อันหนึ่งจากการประพฤติปฏิบัติในวาระครั้งนี้ ขอให้เราท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถรู้เหตุของทุกข์และก็กำจัดทุกข์นั้นได้โดยง่ายและโดยเร็วพลัน รู้เหตุของความสุขความเจริญ ขอความสุขความเจริญนั้นจงบังเกิดแก่เราท่านทุกท่านทุกคนเทอญ ขอ อนุโมทนา เดี๋ยวโยมนะไหว้พระ